สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ สะใจ สมชายอัดนักชกกัมพูชา โอนสัญชาติ คว้าเหรียญทอง มวยสากลซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม สมชายวงศ์สุวรรณ กำปั้นไทยไม่หวั่นนักชกเจ้าภาพ ตัวโอนสัญชาติ ไล่อัดคว้าเหรียญทอง นำเหรียญไปให้ลูกเตรียมลืมตาดูโลก การแข่งขันมวยสากลซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ชลอยชางวาคอนเวนชั่น ฮอจี กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเป็นรอบชิงชนะเลิศ โดยนักชกไทยที่เข้าชิงชัยได้ถึง สิบเอ็ด รุ่นจาก สิบสอง รุ่นที่ส่งเข้าแข่งขัน วันนี้ขึ้นสังเวียนล่าเหรียญทองทั้งหมด หก รุ่น รุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมผลปรากฏว่า บอล สมชายวงศ์สุวรรณ เอาชนะ วาน ราถา จากกัมพูชา สี่ต่อหนึ่ง เสียง คว้าเหรียญทองไปครอง หลังการชก บอลสมชายยอมรับว่ามีหวั่นใจเล็กน้อยเพราะเจอกับนักชกเจ้าภาพ แถมโอนสัญชาติมาจากคิวบา แต่ได้คำแนะนำจากพี่เอ็มที่เคยชกกับเขา เหรียญทองเตรียมนำกลับไปให้กับลูกชายที่กำลังจะคลอดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า กีฬาเป็นเครื่องบ่งบอกความคิด ทัศนคติของแต่ละชาติ เหมือนกันว่าเป็นคนอย่างไร เอารัดเอาเปรียบ คบได้หรือไม่ได้ รวมถึงเป็นภัยต่อชาติอื่นด้วยหรือไม่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า พอดีไม่ใช่นักชกกุนขแมร์ก็เลยแพ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า นึกว่าไทยสู้กับคิวบา ไม่ได้มั้ง เกรด บี น่ะ คิวบาไทยก็หวานเจี๊ยบสิครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมเชื่อว่าคู่แข่งไทย ด้านมวยสากลสมัครเล่น อย่างฟิลิปปินส์ก็แอบเชียร์เราครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า พอแพ้ก็เจ็บตัวฟรี เงินที่จ้างอาจจะไม่ได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเสร็จภารกิจจากซีเกม ต้องมีข่าวนักกีฬามือปืนรับจ้างกัมพูชาโดนโกงค่าตัวเป็นแน่ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าไทยทำแบบนี้เขาไม่ได้เหรียญทอง ค่าแรงจ่ายเหลือครึ่งเดียวเลยนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คิดเสียว่าเราชิงระดับโอลิมปิกเมื่อเจอกับเจ้าภาพ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขมรไม่ได้ทอง ไม่จ่ายเงินสงสารนักชก อุตส่าห์มาตั้งไกล ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เขมรไม่จ่ายค่าจ้างอีกตามเคยว่ามะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไม่เอาไอ้ฮีโร่ตัวตึงกุนขแมมา แบบเนี้ยเดี๋ยวจะอ้างได้ว่ายังไม่เอาจริงนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ข้องใจกับนามสกุล เป็นอะไรกับท่านไม่รู้หรือเปล่าครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จ้างโอนสัญชาติมาชก ดันแพ้แบบนี้น่ะ รีบเก็บกระเป๋าหนีออกนอกประเทศด่วน โดนแน่ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่ายินดีด้วยค่ะ จัดหนักน็อกอย่างเดียวนะคะ ถึงจะขาดรอย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สมน้ำหน้าไอ้ประเทศไร้ฝีมือ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แพ้อย่างนี้นะคาแมมันไม่จ่ายตังค์นะเว้ย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ ที่ได้แสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้นะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกไทย และนักกีฬาไทยทุกคนครับ ทีมลูกยางหญิงกัมพูชา ถอนตัวดื้อๆ ไม่มาแข่งรอบจัดอันดับทำแฟนๆรอเกอร์ พอไม่ได้แชมป์ก็ไม่มาแข่งมันเลย ที่สำคัญนะคือไม่แจ้งก่อนด้วย ทั้งแฟนๆ ทั้งทีมถ่ายทอดสด พร้อมกันหมดแล้ว ทีมวอลเลย์บอลหญิงกัมพูชาศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ทำเซอร์ไพรส์อย่างหนัก ไม่มาแข่งขันตามกำหนด ทำให้แฟนๆรอเกอร์ ทีมลูกยางเจ้าภาพที่แพ้มาแล้ว สาม เกม แบบยับเยินทั้งหมด มีโปรแกรมลงเล่นในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ต้องพบกับมาเลเซีย แต่พอถึงเวลากลับไม่มีนักกีฬามาแข่งขัน ทำเอาทั้งสนามงงไปตามๆกัน ก่อนจะมีข่าวว่าพวกเขาขอถอนตัวส่งให้ทีมเสือเหลืองชนะผ่าน ผลงานของทีมสาวเขมรแข่งมา สาม เกม ยังไม่ชนะแม้แต่เซตเดียว แพ้ฟิลิปปินส์ ศูนย์ต่อสาม สิงคโปร์ ศูนย์ต่อสาม และปิดท้ายด้วยแพ้เวียดนาม ศูนย์ต่อสาม เซต ลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตกันครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าการเข้าร่วมการแข่งขัน แม้ว่าจะแพ้ได้ลำดับสุดท้าย แต่มันมีศักดิ์ศรีกว่าการถอนตัวไปเฉยๆ วงเล็บยังไม่ทราบสาเหตุแบบนี้นะ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า จะถอนทำไม ไม่แข่งต่อเพื่อหาประสบการณ์แปลกเนาะ ประเทศนี้น่ะ ไม่ยอมผลักดันคนของตัวเอง คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า คราวหน้าซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพ เราหวังว่าจะได้เห็นนักวอลเลย์บอลหญิงกัมพูชาสายเลือดต่างชาติลงแข่งนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แทนที่จะลงแข่งขันเพื่อพัฒนาตัวเอง ได้แข่งกับทีมต่างชาติ ซึ่งหาโอกาสแข่งได้ยาก แต่ดันไม่ยอมแข่ง คงรอจ้างนักกีฬาต่างชาติมาเล่นแทน แล้วจะได้ประโยชน์อะไร ในการเป็นเจ้าภาพ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ซีเกมครั้งหน้าเขมรไม่จ้างนักกีฬานอกประเทศมาแข่งหรอก มันไม่มีอะไรสร้างกระแส เอาคะแนนนิยม ครั้งนี้น่ะ มันใกล้เลือกตั้งเขมร และผลกระทบ ถังแตกจากการจัดซีเกมครั้งนี้ด้วย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ในฐานะเจ้าภาพควรจะแสดงสปิริต และให้เกียรติคู่แข่งขัน เชื่อว่านักกีฬาเจ้าภาพคงเก็บตัวฝึกซ้อมมาพอสมควร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คนที่คิดจะเอาชนะเพียงอย่างเดียว โดยไม่สนว่าชัยชนะนั้นจะได้มาด้วยวิธีไหน คุณคิดว่าแบบนี้น่ะ น่าคบไหมล่ะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สงสารนางนะ แต่ความมีสปิริตน่ะ ให้เหมือนน้องวิ่ง ห้าพัน เมตรคนนั้นนะ ที่แข่งจนจบท่ามกลางสายฝน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ลงเจ็ดคนก็ได้ ไทยต่อให้น่ะ จะให้ต่อแต้มก็ยังไหว เอาเป้า ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า มันบอกว่ากูจุกเหรียญทองแล้วน่ะ ตั้งแต่ตั้งประเทศมากูเพิ่งเคยได้มากขนาดนี้เป็นครั้งแรก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คิดอยากทำอะไรก็ทำ ต้องเล่นให้จบ ถึงแม้จะเป็นตัวตลก แต่ได้ใจคนทั้งโลก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เพราะฝีมือคนละรุ่น คงเตรียมทำทีมไม่ทันน่ะ ขอไม่ลงแข่งดีกว่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไหนก่อนแข่งบอกมั่นใจว่าต้องชิงเหรียญทองกับไทย จะรีบไปไหนล่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยังไม่ทันจะแข่งก็แพ้แล้ว กลัวอับอายสายตาชาวอาเซียนกับชาวโลกนะสิ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ควรถอนนะ อาจจะมองเป็นตัวตลก ในมือเทียบชั้นไม่ได้น่ะ แต่การได้แข่งขันกับทีมระดับอาเซียนระดับโลก ช่างยากมาก นักกีฬาน่ะได้มีทักษะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแทนที่จะให้นักกีฬาหาประสบการณ์พัฒนาคุณภาพตนเองให้ดีขึ้น กลับทำแบบนี้คิดได้ไง คงกลัวอับอายมากกว่า สิ่งใด ครั้งหน้าอาจจะเหมาทีมชาติใดทีมชาติหนึ่ง มาเล่นเป็นผู้เล่นแน่ๆเลยนะเหมือนบาสเกตบอล ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยครับ ไทยเสมอเวียดนามหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไทยลูกได้เสียดีกว่า คว้าแชมป์กลุ่ม บี การแข่งขันฟุตบอลซีเกมรอบแบ่งกลุ่ม นัดสุดท้ายระหว่างทีมชาติไทยและกัมพูชา ความสำคัญของนัดนี้ก็คือการตัดสินแชมป์กลุ่ม บี บรรยากาศการแข่งขันมีแฟนบอลเข้าชมการแข่งขัน เพื่อให้กำลังใจนักเตะเป็นจำนวนมาก เริ่มเกมไทยเปิดเกมรุกเข้าใส่เวียดนาม ต่อมาในนาทีที่สอง ไทยได้ประตูขึ้นนำจากอาชิตพล คีรีรม ไทยได้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ หลังจากขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ทีมชาติไทยยังคงต่อบอลขึ้นหน้าเพื่อหวังทำประตูเพิ่ม ในนาทีที่สิบหก เวียดนามเปิดเกมรุกเข้าใส่ไทย โดยโยนลูกยาวไปในกรอบเขตโทษ แต่โมงหลุดออกนอกกรอบไป พลาดได้ประตูตีเสมอ นาทีที่ยี่สิบสี่ อาชิตพลได้โอกาสยิงอีกครั้ง แต่ติดเซฟผู้รักษาประตู ไทยยังไม่ได้ประตูเพิ่ม เริ่มครึ่งหลัง นาทีที่ห้าสิบห้า เวียดนามมาได้ประตูตีเสมอ จากเลคอกฮัตนาม ให้สกอร์กลับมาเท่ากันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำประตูเพิ่มไม่ได้ จบเกมไทยเสมอกับเวียดนามหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไทยมีลูกได้เสียดีกว่า คว้าแชมป์กลุ่ม บี ไปครอง โดยจะไปพบกับเมียนมาทีมอันดับที่สองของกลุ่ม เอ ขณะที่เวียดนามต้องไปพบกับอินโดนีเซียแชมป์กลุ่ม เอ โดยจะลงเตะนัดหน้าคือ สิบสาม พฤษภาคมนี้ที่โอลิมปิกสเตเดียมกรุงพนมเปญ ด้านกุนซือทีมชาติไทยมองผลเสมอเวียดนามศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม ไม่เสียหาย ภายหลังจบเกมแข่งขันฟุตบอลซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนั้น อิสระศรีทโร หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ชุดซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม มองว่าผลเสมอในเกมสุดท้าย รอบแบ่งกลุ่มของทีมชาติไทยไม่ได้เสียหายกับทีมเพราะมองว่าได้แชมป์กลุ่มตามเป้าและได้พักนักเตะตัวหลักหลายรายสำหรับเกมรอบรองชนะเลิศ เกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มไทยเสมอกับเวียดนาม หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้สองทีมมีสิบแต้มเท่ากัน และไทยมีประตูได้เสียดีกว่า จบเป็นแชมป์กลุ่ม อย่างแรกเราต้องบอกว่าเราทำได้ตามเป้าหมาย คือการจบเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม ผลสกอร์ที่ออกมาถือว่ายุติธรรมสำหรับทั้งสองทีม ผมคิดว่านักเตะหลายคนมีอาการล้าทั้งสองทีม และมีสภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เกมนี้เราก็ได้พักตัวหลักหลายคนก็ถือว่าน่าพอใจ ลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าแม้ว่าจะเสมอ แต่นี่คือเกมที่ดีที่สุดของเราตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์นี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าจากฟอร์มการเล่นของเราบางทีนะทุกคนอาจจะแปลกใจ นึกว่าไทยกำลังเล่นกับญี่ปุ่น คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าครึ่งหลังเราเล่นดีกว่าไทยชัดเจน ต่อจากนี้เจอทีมไหนก็ไม่กลัว ลุยเลยเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเป็นแมตช์ที่พวกเราทำได้ดี สมควรที่จะได้รับชัยชนะ แต่ตอนนี้น่ะต้องโฟกัสที่เกมกับอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเจอกันรอบชิงชนะเลิศนะ ไทยแลนด์ ลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนบอลชาวไทยกันบ้างนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าถ้าดูตั้งแต่นัดแรกนะ จะรู้ว่านัดนี้น่ะพักตัวจริงเจ็ดคน แถมครึ่งหลังน่ะเปลี่ยนปราการหลังออก ยังสู้เหงียนได้ ชุดนี้น่ะไม่ธรรมดานะ วงเล็บพิเศษไข่ดาว ทดสอบเกมรับด้วยนะ ไม่ธรรมดา ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังน่ะ คนละม้วนเลย แต่ครึ่งหลังเนี่ยเวียดนามทักษะบอลดีกว่าไทยครึ่งแรก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ครึ่งแรกน่ะบอลไทยทักษะดีกว่าเหงียน ถ้าเป็นคะแนนน่าจะออกมาเสมอนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าไทยไม่แพ้ก็บุญแค่ไหนแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือคอมเมนต์หลังจากเกมที่เสมอกับเวียดนาม หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ หากศึกหน้านั้นจะเป็นอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับทีมนักฟุตบอลชาวไทยนะครับ และหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเตะไทยทุกคนครับ